สวัสดีครับ อาร์ม ณัฐกานต์ เมืองบุญนะครับ นักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไทยและสโมสรบาสเกตบอล Hi-Tech Basketball Club ครับผม จุดเริ่มต้นของผมนะครับก็คือเริ่มจากคุณแม่ครับชอบกีฬาบาสเกตบอลแต่ว่าผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาฟุตบอล คุณแม่ก็เลยแบบว่าไปเขียนชื่อลงในโรงเรียนผมก็เลยเล่นจากตรงนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ครับคือเขาอยากให้ผมมาติดทีมชาติผมเลยเปิดใจลองเล่นมาเรื่อยจนแบบอยากจะติดทีมชาติไทยสักครั้งหนึ่งแล้วก็ดูจากรุ่นพี่ด้วยคือเราเคยเห็นรุ่นพี่ติดทีมชาติแล้วเราอยากจะเป็นเหมือนรุ่นพี่เขาเราเห็นรุ่นพี่เราหลายๆคนได้ลงไปเล่นเราก็อยากลงไปเล่นบ้างจนเรามีโอกาสได้ลงไปเล่นผมรู้สึกว่าเราต้องไปถึงทีมชาติชุดใหญ่ให้ได้ครับ ถ้าแมตช์ที่ประทับใจที่สุดของผมน่าจะเป็นแมตช์ที่แข่งที่ซีเกมปีแรกของผมที่ติดทีมชาติครั้งแรกครับที่เจอกับฟิลิปปินส์ในรอบรองชนะเลิศแล้วเป็นแมตช์ที่ผมเล่นด้วยดีผมรู้สึกว่าทำให้คนไทยครับที่เล่นบาสรู้จักผม คำว่า SPORTSMANSHIP นะครับทุกคนที่เล่นกีฬามันต้องมีอยู่แล้วความมีน้ำใจนักกีฬามีสติมีสมาธิตลอดเวลากับการแข่งขันครับจะทำให้ทุกคนแบบว่ามองไปที่เกมมากกว่ามันเลยทำให้ความสำคัญของการแข่งขันเราจะออกมาดีเกมและสนุกขึ้นด้วยครับเป้าหมายของผมต่อไปก็คืออยากจะไปเล่นในลีกต่างประเทศสักครั้งหนึ่งครับผมอยากจะได้แชมป์ซีเกมสักครั้งหนึ่งหรือว่าได้ไปแข่งพวกโอลิมปิกฟีบ้าเวิลด์คัพอะไรประมาณนี้ครับถ้าไม่ได้ไปลีกต่างประเทศก็คงเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในประเทศไทยนะครับที่จะมีโอกาสได้ไปไกลกว่าผมครับผมฝากถึงน้องๆนะครับที่อยากจะก้าวขึ้นมาติดทีมชาติก็คือพี่อยากให้ทุกคนมี SPORTSMANSHIP ในตัวมีวินัยมีความอดทนอย่าย่อท้อกับการฝึกซ้อมครับผมแล้วน้องๆจะประสบความสำเร็จอย่างที่พี่ ทุกวันนี้ครับผม